หรือครับ หน้าตานี่ยังพอเรียนได้ไหมอ่ะ แบบรู้สึกแก่แล้วนะ จ้า ค่ะ ขอเลขบัญชีจ้ะ เลขบัญชี ค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ยังไม่เลิกงานเหรอครับ ยังออก8 โมง ขายอะไรครับ ขายตัวครับ ยังไม่เลิกงานเหรอเอาปล่อยแล้วว่ะ เล่น PK กับเขาด้วยเหรอ PK คืออะไรอ่ะ ฮะ PK คืออะไรอ่ะพี่ ขยันครับ ใช่ครับ ความจนมันน่ากลัวครับ
ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน
ว้าย ใครส่งให้ น่ารักมาก ไม่ได้น่ารักแต่เป็นคนโสดว้าย อะไรพี่เสนมาทำหน้าทำเน้ออะไร เปล่ามันน่าจะเป็นโฆษณาขึ้นหน้าจอเฉยๆ ไม่อ๋อ คืออะไรบอกหน่อยอะไรคือ PK หนูไม่รู้จักอะ แค่เล่น TikTok ก็เหนื่อยแล้ว น่ารักไงจิ๋มจิ๋มพี่มาลายาลึ่งจังน่ารักไงจิ๋มจิ๋ม อ๋อ น่ารักไงจิมจิม โอ้ย